เอาไม้ไปเก็บเพื่อเสียงไอ้นี่ดังกว่าไม้วะ
มันไม่เกี่ยวโยงมันต่อเนื้อไม่ได้ เฮ้เอาเฮ้เฮ้พอจะต่อเนื้อเฮ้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 มันเยอะเกิน
มันร้องไม่
มันเฮ้เยอะไปเอาเฮ้เดียวก็พอ
เออมึงไม่บอกทีแรกอะโอ้
เอาดีๆ
เกรงใจพี่เดชก็
เออเงอเออเงอละเชอเงอเงอละเชอเงอเงย
เฮ้
<laughs>
ไอ้แก้ว
ไอ้นี่มึงก็เฮ้เดียวซะเกินไปอีกเฮ้แล้วหายเลย
ทำอะไรก็ไม่ถูกสงสัยเบนเจกูเนี่ย
เฮ้บ้าอะไรเจ็ดสิบห้าแล้ว
อุ้ย ทำไม่ถึง
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้เงี้ยเขาเรียกเฮ้เดียว
อ๋อ
เออ
มาทีละล็อต
<laughs> ขายยาบ้าไงมาทีละล็อตอ่ะ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เออแล้วจะได้ต่อเนื้อได้
แล้วแกแกลองมา
อ่า
ฉันต่อด้วยได้ปะ
ได้ก็ช่วยกันไงใครคิดแล้วได้ต่อเลย
เออมามา
นะพวงช่วยต่อด้วย
ได้
เออเงอเออเงอละเชอเงอเงอละเชอเงอเงย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
คำพระท่านว่าอนานาจิตตั้งหลายคนหลายอย่างไม่เหมือนกันนะสิ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
วิธีการร้องเพลงพื้นบ้านเวลาฉันเป็นคนขึ้นฉันร้องกลอนอะไรคนที่จะต่อกลอนเนี่ยต้องลงกลอนเดียวกับคนขึ้น
อ่ะ
ไม่เหมือนกันนะสิ
กอลี
อ่า
ลงท้ายสระอีไง
ขึ้น นโยงลงที่นพวง
ได้
ได้มาช่วยกัน
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ตัวฉันชอบกินตัวฉันชอบนอน
ฉันชอบละคร
ฉันชอบดนตรี
เฮ้เอาเฮ้
เอาเฮ้
เฮ้
และฉันชอบเหล้าขาวฉันชอบเหล้าโรง
ชอบแม่ของ
ฉันชอบรีเจนซี่
เลือกดีซะด้วยเฮ้
ชอบชอบ
เฮ้
เอาเฮ้เฮ้
ฉันชอบรถเบนซ์และฉันชอบวอลโว
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบแท็กซี่โอ้โหมึงเอายี่ห้อดีๆไปหมดเลย
โอ้ยไอของดีๆมีเยอะแยะไปทุกปีเต็มประเทศไทย
มาลงท้ายสระอีอ่ะ
ลงท้ายสระอี
ลงท้ายสระอียี่ห้อรถมอเตอร์ไซค์ก็มี
ยี่ห้ออะไร
ยามาฮี
อย่ามาห้ามั่ว
มอไซค์ลงท้ายสระอีเขามีอยู่
ยี่ห้ออะไรวะ
เวสปี้
เออเวสปี้
โอ้ย
เอารถยนต์เลยรถยนต์เลยออดี้
เออ
เฟอร์รารี่
เออเว้ย
แลมโบกินี่
ขอให้เที่ยว
เฮ้เฮ้
เฮ้
เอาเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
แล้วฉันชอบรถเบนซ์แล้วฉันชอบวอลโว
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบเวสปี้
เอารถยนต์ดิ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
แล้วฉันชอบรถเบนซ์แล้วฉันชอบวอลโว
ชอบเปอร์โย
ฉันชอบออดี้เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เออเฮ้
แล้วฉันชอบเล่นม้าฉันชอบเล่นมวย
ชอบแทงหวย
ชอบแทง
เฮ้ หยุดทำไมอ่ะนึกอะไรได้ต่อร้องเลย
มันหยุด
อย่าหยุดดิมันสะดุดต่อการฟัง
อย่าหยุด
นึกปุ๊บร้องปั๊บต่อเฮ้
เฮ้
เฮ้
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เอาเฮ้ แล้วฉันชอบเล่นม้าฉันชอบเล่นมวย
ชอบแทงหวย
ชอบแทงลอตเตอรี่
เฮ้เอาเฮ้แล้วฉันชอบหน่อตรงแล้วฉันชอบหน่อไผ่
เฮ้ เอาเฮ้ เฮ้ ชอบหน่อไม้
ฉันชอบนอบี
เฮ้
เอาเฮ้แล้วฉันชอบกุ้งนางฉันชอบกุ้งฝอย
เอาเฮ้ เฮ้ ชอบดมหอย
ชอบดม
จะหยุดทำไมนักหนาเนี่ยเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเออเอาเฮ้
หอย หอยจี
เฮ
เฮ้
้
หอยจี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าดมที่ร้องเป็นกินดีกว่าครับ
เอาอย่าง
เอาเอาแบบกินนะ
ไปง่ายหน่อย
กินเลยนะ
เออ
เฮ้เอาเฮ้แล้วฉันกินกุ้งนางแล้วฉันกินกุ้งฝอย
เฮ้เอาเฮ้ เฮ้
ฉันกินหอย
ฉันกิน
จะมาขำอะไรตอนนี้เนี่ย
โอ้ยไอ้กุ้งหอยของทะเลแสลงโลกผมขอเป็นสัตว์บกดีกว่าครับ
อ๋อเอาแบบบก
เอาอาหารบก
เออ
เฮ้เฮ้
เฮ้
เอาเฮ้
เอาเฮ้
แล้วฉันชอบกินเป็ดแล้วฉันชอบกินไก่
เฮ้
ชอบกินไข่
ฉันชอบกินขี้
เฮ้โอ
ว่าแล้ว
ร้องขนาดนี้อย่าต่อกันเลยทิศ
โอ้ยก็นั้นลงกินเป็ดกินไก่นายกกินไข่แล้วผมจะกินอะไรได้ลงท้ายสระอี
ฉันชอบกินเป็ดชอบกินไก่ชอบกินไข่ชอบ เค เอฟ ซี เฮ้เอาเฮ้น่ะ
อ้าวมี เค เอฟ ซี ก็ไม่บอก
ก็ไม่เป็นไรบอกแล้วว่ากินได้ไง
กินขี้ไปเต็มกระเพาะ
<laughs> ไม่เลือกซะด้วย
ร้องเพลงสักเพลงได้ไหม
เพลงอะไร
ใครใครจะร้อง
ผมดีกว่า
เพลงอะไร
ผมอยากร้องเพลงเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตนะ
โอ้ยเพื่อชีวิตผมถนัด
เดือนเพ็ญ รู้ว่าเพลงอะไรยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรเลย
เอาเพื่อชีวิตเนี่ยของพี่อะไรใคร
เดือนเพ็ญผมจะร้องเดือนเพ็ญ
นั่นไง ผมร้องเอง
ร้องได้เหรอ
ได้ดิ
อยากร้องก็ร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นดนตรีให้ไอ้หนูไอ้หนูมา
ทางผมเลย
มาลูกมา
อ่าอันนี้ก็เป็นศิลปะพื้นบ้าน
เออ อันนี้ลูกชายลูกชายคนเล็กผม ทุกับลูกทุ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 อืม
โอ้ยมันมันโตไปหนุ่มขนาดนี้ให้มันสวัสดีเฮ้ยโยงให้มันทุอายเขาด้วย
ลูกชายคนเล็กคนเล็ก ปกติก็ไม่ได้มาก็พ่อหรอกแต่ว่าวันนี้ต้องมาด้วยเพราะว่าแม่ไม่อยู่บ้านแม่
เอา แม่เขาไปไหน
มาด้วยกันนี่แหละ ก็เลยต้องเอาลูกมาด้วยนี่ไง
มันไม่
ไม่พูดไม่พูดทีเดียววะ
ไม่น่าเอาขึ้นมามึงแต่งตัวไม่รู้จักกาลเทศะเราเป็นลูกในโยกมึงแต่งตัวให้มันสว่างหูสว่างตาไม่ได้ไงเออขึ้นมาจะได้มีสีสัน ชุดดำมึงแต่งมาทำไมเนี่ย ทำไมพ่อมึงตายเหรอ เออเหมือนไว้ทุกข์นะ เออแต่งให้มันมีสีสันขึ้นมาเนี่ยดูอย่างนี้นี่ นี่ชุดดำแต่งมาพ่อมึงตาย เออแต่แต่งไว้ก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวนี้ออดออดแอดแอดแล้วนี่ไอให้คอกแคกคอกแคกหมดไม่นานหรอกเดี๋ยว
พ่อมึงตาย อย่าไปว่าลูกผมลูกผมเก่งนะ
เก่งอะไร
เลือดย่อมข้นกว่าน้ำเป็นธรรมดา ลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้นลูกผมนี่นะ เข้าคำแบบนี้เลยนะเข้าความหมายแบบนี้เลยนะ เรื่องการแสดงเนี่ยผมไม่เคยสอนลูกแต่ลูกผมเก่งเองครับ สั่งแสดงปุ๊บ แสดงได้เลย
โอ้ยไม่ได้อาย
คือ สายเลือดไง ยีนในในตัวเราเนี่ยมันถ่ายทอดถึงลูกได้
ไม่อายปากนะโย่งเนาะเอาลูกขึ้นมาคุยเนี่ย
ฮะ
แกไม่อายชาวบ้านเลยมันมาคุยว่ามันเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างเงี้ยมันทำอะไรได้มั่งอ่ะ
ก็ฟลุกมันเก่งเอา
มันเก่งอะไรมันเก่งอะไร
ลูกผมอะ
เออมันเก่งอะไร
สั่งปุ๊บแสดงปั๊บ
แสดงอะไรได้
อ่ะดูดูอ่ะดูไม่เชื่อดูนี่เอามา
คุย
มาเลยมาเลย one two three ทิ้งหน่อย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 
โอ้โห กูสมเพชมึงสองคนพ่อลูกเหลือเกิน ไอ้เด็กโตเป็นหนุ่มมายืนทิ้งน้อยคนดู ไม่ได้อับอายขายที่หน้าประชาชนเลยโยเก่งโอ้โหเก่งตายแล้วมายืนทิ้งน้อยเนี่ย
เก่ง มันเก่งอ่ะ เอาลูกเก่งอ่ะ
โอ้ยเอาลูกขึ้นมาบนเวทีแล้วมาคุยลูกอย่างงู้นอย่างนี้เก่งอย่างนั้นงี้ คนอื่นเขาไม่เอามาคุยหรอก
เอาลูก
โอ้ยอย่ามาถามถึงลูกผมลูกผมมาเก่งกว่านี้เยอะผมยังไม่ขึ้นเวทีเลย
เอาลูกมาเลยไหม
เอาป่ะโย่ง
เอานี่
แข่งกันเลยไหม
เอาเลย
มั่นใจป่ะ
เอา
ได้ไอ้หนู
เอา
ไอ้หนูลูก
เนี่ย
ไปไหนไอ้หนู
มันไปไหน
เอา ไอ้หนูโถมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก โอ้โหเวียนละนี่อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะบริษัทเขาออกใหญ่โตเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวแมวข้าไปกินไม่รู้เรื่องมานี่โอ้ หนูนี่ ลูกชายผมพี่ นี่ผมไม่เคยสอนลูกนะ แต่ลูกผมนี่อัจฉริยะมาตั้งแต่เล็กๆผมไม่เคยสอนลูกแต่ลูกเนี่ยผมลูกผมเนี่ยแสดงได้ทุกอย่างและเป็นได้ทุกอย่างเอาจริงเนี่ยตอนนี้ลูกผมเป็นเบาหวานละ อ่าเป็นมานานแล้วด้วย
ไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนบอกไอ้หนูไปเอามาจากไหนลูกหนูไปเรียนมาแล้วบอกหนูไม่ได้เรียนหรอกพ่อหนูเป็นเองหนูเก่งโอ้ยเป็นเบาหวานได้เก่งมากลูก <laughs> ได้ข่าวว่าเป็นความดันไขมันตามมาแล้วใช่ไหมลูก แล้วได้ข่าวว่าไอ้หนูเป็นอะไรอีกนะลูกเป็นอะไรอีกนะ
ปอดชื้น
ปอดชื้น <laughs> ตั้งแต่ขับรถไปชนรถโฟล์คลิฟต์นี่ปอดชื้น มึงไปกินที่ไหนมามึงชนรถโฟล์คลิฟต์
ไปบ้านบ้านพี่เป็ด
มึงมึง
บ้านพี่เป็ด
นี่
ไปกินบ้านพี่เป็ดขากลับมันขับรถชนรถจอดอยู่
ไปไปละ
ไอ้บ้า
ไปรักษาตัวฟื้นขึ้นมาได้โรคปอดชื้นมาโรค หลังหลังจากนั้นหนูเป็นอะไรอีกลูก
เป็นเกาเกาเกา
เป็นเกาเป็นเกาเนี่ยลูกผมเป็นเองนะบอกไปเอามาจากไหนลูกหนูเก่งหนูเป็นเองพ่อเออเอาสิเป็นเกาได้ด้วยแล้วได้ข่าวว่าเป็นอะไรอีกลูก
ตาฝ้าไปข้าง
ตาฝ้าไปคางนี่ลูกผมนี่ทำยายารักษาดวงตาขายนะ แต่ว่าหนูกินปะลูก
ไม่กล้ากิน
ลูซี่พัตตานะพวงนะโอ้ไอ้หนูเอามานี่นี่ดีกว่าโชว์เลยดีกว่าไม่ต้องคุยมากเดี๋ยวหนูโชว์การแสดงเลยนะลูกไอ้ที่หนูเป็นมาเองโดยที่ไม่มีใครสอนเตรียมตัวนะลูก เตรียมตัว
แต่ว่าแต่ว่าไม่เอาทิ้งหน่อยฮะ
ไอ้หนูเก่งกว่านั้นเยอะจะมาทิ้งหน่อยทำไมล่ะเออเอาเตรียมตัวลูกตั้งใจนะลูกนะเตรียมนะ โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหไอ้หนู นี่ลูกผมเก่งแค่ไหนไม่ใช่เหี่ยวแต่หน้านะเหี่ยวยันเล็บ อัจฉริยะลูกโอ้ยหนูเป็นเองเหรอลูก เตรียมด้วยเตรียมแสดงนะลูกนะ one two three ตุ้งแช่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 
ไอ้เอาเอาทิ้งหน่อยดีกว่า
ฮะ ทำไมไม่เอาตุ้งแช่ลง
อันนี้มันมึนเดี๋ยวล้มหัวฟาด
เป็นไงเป็นไงลูกผมเต้นนิดเดียวก็เป็นลมล้มหัวฟาดได้ลูกแกล้มได้ไหม
โอ้โห โอ้โหยากยาก
นี่ไงเอาดิมาที่มาแข่งกันไหมล่ะ
โอเค เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกผมเสียงแห้งให้ผมลูกผมไปพักก่อนดีกว่า
โอ้ยลูกผมไม่มีเสียงแห้งมีกระท่อม
กินกระท่อม
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหโอ้โหวันนี้โอ้โห แบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะเลยไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เออเราพูดชอบพูดผู้หลักผู้ใหญ่เงี้ย
ฮะ อ่าฮะ
ผู้ใหญ่มากันเยอะเลยนะครับผู้ใหญ่มาเยอะเลยขอบคุณมากครับขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้มางานนี้เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ใครร้องใครร้องให้ฟังนะ
ครับ
ผมร้องไง
หนูหนูไปพักก่อนนะลูกนะเอาทุก่อนลูกทุทุทุเออดีป่ะ
โอ้ยอยากใจมาโทษอีก
อันนี้เก็บ
เดือนเพ็ญนะ
อ่ะ
อายง เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญเพลงเพื่อชีวิตนะ
เดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
เป่าเป็นปะเนี่ยทำท่าจับเหมือนไม่เป็น
เดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่ง พวกเราทางลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
บอกว่าเพลง
ลอยกระทงกะ
ว้าย ไม่รู้จะหันไปยังไงถูกก็นี่ขยันเป่าเหลือเกิน
โอ้
ไอ้นี่ก็ขยันร้องร้องไม่ถูกเพลงด้วย
ก็นี่
บอกให้ร้องเดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
ก็นี่ไงเดือนเพ็ญ
เดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งเพลงลอยกระทงเขาร้องได้ทั้งประเทศ
เอา
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอารามนภาแจ่มนวลดูงาม
อ๋อจะให้ร้องเพลงนี้
เออ
โอ้ยแล้วก็ไม่บอก
เอาบอกแล้วก็ร้อง
กูร้องไม่ได้ มันไม่ได้เนื้อ
แล้วเมื่อกี้บอกร้องได้ไงแบบเดือนเพ็ญร้องได้เดือนเพ็ญร้องได้
นึกว่า นึกว่าเดือนเดียวกัน
ไม่มานี่เลยประกาศไปแล้วก็ต้องร้องไม่ได้เนื้อไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมบอกเนื้อให้แล้วคุณร้องตามผมบอกแล้วกัน
เออได้ได้
โอเคขอขอโทษนะครับขออีกเที่ยวฮะ
จะได้ไม่อายเขา
ขึ้นต้นด้วยเดือนเพ็ญนะไม่ใช่เดือนสิบสอง เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
สวยเย็นเห็นอาราม
สวยเย็นเห็นอาราม
นภาแจ่มนวลดูงาม
นภาแจ่มนวลดูงาม
เย็นชื่นน้อยยาม
เย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา
เมื่อลมพัดมา
แสงจันนวล
แสงจันนวล
ชวนใจข้า
ชวนใจข้า
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
ลมมา โอ้ย
ฮะ
ไปไงวะน่ะ
มึงแสงกูตรงไหนเนี่ย
ขับช้านี่
ดีดไงมึงอะดีดไง เออ
เราเล่นมุกไอ้ไก่โอ๊กดีกว่าปะ
ไก่โอกคืออะไรอะ
ใครร้องเพลงได้บ้างวะ
เพลงอะไร
เพลงอะไรเป็นเปลี่ยนเป็นลูกทุ่งมาดีกว่า
อ๋อลูกทุ่งก็ดีเพราะว่าเพลงลูกทุ่งก็เหมือนศิลปะพื้นบ้านอีกแขนงหนึ่ง
ผม
เออ
อ่า
เขาถึงพูดกันติดปากว่าลูกทุ่งไม่มีวันตาย
อ้าวแล้วพุ่มพวงไปไหน
พูดฮะ โอ้ไอ้นี่
เขาบอกว่าลูกทุ่งไม่มีวันตาย
อ้าวแล้วไวยพจน์เพชรสุพรรณ
แล้วใครตายมั้งอะ
สอนเพชรสอนสุพรรณ
ใครอีก
ยอดรักสลักใจ
อันนี้ตาย
สายันสัญญา
ตาย
ทศพลหิมพานต์
จะยัง
ยัง เฮ้เขามาแลด่ามึงเนี่ย
อืมก็ยังทำขวัญนาคอยู่เลย
เออ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวร้องเพลงลูกทุ่งได้เคยเห็นพี่เด๋อร้องเพลง
เพลงอะไรพี่เด๋อร้องเพลงอะไร
เพลงนี้ไอ้อะไรวะ ไอ้คาถามหานิยมได้ปะ มา
เหรอ
ฮะเดี๋ยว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 
ฮะ
หัวหน้ากูเขาจะร้องหรือเปล่าจะร้องเองหรือเปล่า
ครับมีมีพี่มี
ฮะ
มีมีมาดิพี่มาเลย แสดงว่าพี่เคยดูรายการโจ๊กแต่โจ๊กอย่างนั้นน่ะ
เนี่ย
เออ
ผมเคย
รายการเขาดัง
ผมจำพี่เด๋อมาเพลงเนี้ย
เหรอ
ครับ
จำเนื้อเนื้อได้อย่างเขาเปล่า
ได้พี่
พี่เด๋อลองสักเพลงให้ผมได้ไหม
ร้องมา
สักเพลงเพลงเนี้ยผมขอขอสักเพลงเดียวเอาปรบมือให้พี่เด๋อครับ
โอ้เชิญครับพี่
เพลงนี้ต้องพี่เด๋อ เพลงนี้ต้องพี่เด๋อ เนี่ย
เชิญเชิญครับ
เขาจำเนื้อเขาได้เราเราจำเข้ามาเราอาจจะผิดเนื้อ
รู้ได้ไงผมร้องเพราะ
คุณนภนพวงก็เป็นคนบอกผมก็ไม่รู้หรอกจริงๆครับ
อ๋อไปแอบมาแอบได้ยิน
อ่านพวงเขาบอกว่าผมจำพี่เด๋อมาเขาบอกงี้
ถ้าผมร้องเพราะกว่าที่เขาพูดก็ช่วยอะไรไม่ได้คิดว่าเป็นพรสวรรค์ของผมก็แล้วกันนะครับ
โอ้โห
โอเคโอ้โห นี่ขอดนตรีให้พี่เด๋อหน่อย
คาถามหานิยมครับจากพี่เด๋อดอกสะเดาครับเชิญครับ
คาถามหานิยม ไอ้ไอ้พวงที่มึงบอกว่าพี่เด๋อร้องเพราะไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ตอนเนื้อร้องนะผมร้องได้เพราะแต่ตอนโอม
โอมไหนลองโอม
โอม
จะเป่าคาถามหาระรวยท่อนนี้นี่
จะเป่าคาถามหาแล้วรวยได้ได้
เฮ้ย
โอม
โอมไม่ได้มีใครช่วยไหม
งั้นผมทำให้
เออเออได้
ผมทำท่อนโอมท่อนเดียวนะ
เออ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 ตัว
อ่าน้องนั้นพี่ร้องนะ
ครับ
มา
ดีครับที่มีตัวช่วยช่วยผม
ดนตรีมา
เฮ้ย
โหโอมยาวจัง
แต่จะอมอย่ายาวอย่างนี้นะ
ไม่เอาไม่เอายาว
เอ้ยใช่ใช่เอ้ยใช่
ต่อเนื้อยาก
เอาเอาใหม่เอาใหม่มันยาวใช่ไหมพี่พี่มัม
ใช่ใช่ เออใช่ใช่ เออยาวเออ
อันนี้ก่อน
เออ
เออ
เออเออ
เออไม่ต้องร้องอันนู้นนะเอานี้ขึ้นหัวเลยโอเคโอเคโอเค
เออเออเอาเนี่ยแล้วลอง
เฮ้ยโยง
เฮ้ย
ลองนิดนึง
โยง ถ้างั้นเอางี้เดี๋ยวจบมุกนี้แล้วมุกสุรพลนะโยง
เออเอาแล้วสุร
เออเออเออโอ
เออ
พลต่อ้
มี
สุรพล
ย
ตอนนั้นมีคนร้องสุรพลมา
ต้องพี่เป็ด สุรพลต้องพี่เป็ด
โอ้ยสิบหกปี
ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อต่อพี่เป็ดแล้วมา
เออ
เออเออเออ อ้าว
อ่ะขออีกเที่ยวอีกเที่ยว
เอาขอขอดนตรี
จะเป่าคาถามหารวย เสกขังข้าวกินกล้วยให้คนสวยใจอ่อน ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกละครทั้งแม่ค้าประชอน อีกทั้งแม่ไม้ใจดี จะเสกคาถาลงหน้าหน้าเตียง ให้น้องนางยอมเสี่ยงช่วยหาเรียงตัวยังไอ้เหี้ย โอ้พับเพื่อ
ไม่แล้วนะ พอไหม
ไอ้นั่นตัวไหนอีกเนี่ย ยัง
มันโอมไม่ชัดอันนี้ชัดกว่า
ทำไม
โอ้โหไอ้นงไอ้นงไอ้นงมึงจะบีบอย่างนี้มึงจะบีบอย่างนี้
อันนี้ไอ้นี่ ไอ้ แบบนี้มันเป็นเสียงไม่ใช่เสียงโอมเสียงไก่ปี้หมูเลยเนี่ย สิบหกปีดีกว่าสิบหกปี
เออเออนักร้องกันสิสุรพลนะ
สุรพลนะ
เออเออ
พี่พี่ประกาศเชิญสุรพลมา
เขาเชิญ
เดี๋ยวผมมีขาไม้ด้วยขาไม้มี
เออมีไหม
เออเออมามา
เออ
พี่ประกาศพี่ประกาศเชิญสุรพลมา
ขอเชิญนักร้องรุ่นเก่านะสุรพลสมบัติเจริญ อากระผมสุรพลสมบัติเจริญ ไปเล่นนครปฐมเก็บเล่นสามร้อยน้ำตาแทบไหลเลย
สุรพลสมบัติเจริญ
อ่า
ผมร้องสิบหกปีแห่งความหลังดนตรีเล่นได้ไหม
ดีมาก ได้
ไหนลองดิลองดิดนตรี อย่า
เออ
โอเคโอเคโอเคได้เอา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 ไม้มาไม้มาไม้มา
เอาไม่มาไม่ไม่
ตัวนี้ไม่ถนัดผมถนัดตัวนี้
ไม่ไม่ลอยไม่ดีอ่ะพี่ไม่ลอยดีกว่านะ
ผมชอบไอ้ตัวนี้พี่ต้นพี่นง
อ๋อต้องเอาไม้ตั้งอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าผมผมต้องเป็น conductor เองไง
อ๋อ
ถ้าผมถือนี่ผมก็เป็น conductor ไม่ได้
โอเค
ใครวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้พวกนี้เปล่าวะ
เอ้ย
ไม่ไม่ใช่คนในงานคนของเจ้าภาพเขาพี่คนของเจ้าภาพเขาครับ
เอ้ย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 เป็นนักร้องอย่าไปหาเรื่องเขา
ไม่รู้
ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล
ใกล้ๆผีเอางี้
เอาอันนี้ตอนนี้สุรพลก่อนสังทองมาที่หลังฮะ
ผมเองนะ สุรพลผมนะผมขอเองนะ
ได้ครับพี่
นะผมขออนุญาตผมเป็น conductor เองนะ
ได้ครับได้เลยได้เลย
เยี่ยมมาก ใครเลื่อนไหมผม
ใครเลื่อนใหม่
มันก็อยู่ตรงนี้เองอะแหละ
พี่ขยับหรือเปล่า
เนี่ยมายืนตรงนี้ยืนให้ตรงยืนให้ตรง
พี่เด๋ออย่าขยับใหม่เขาที่
อย่าอย่าขยับไหมผมนะ
เออ
เมื่อเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาวางอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วอ่ะละ เออ
ตะกี้วางตรงนี้ไง
เออครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมดู
ไม่ต้องวางใหญ่พี่อย่า
เอาเอาเอาหันไปก่อนหันไปแล้วหันมาดูได้ตรงไหมหันมา
ตามตามนะโอเคนะ
เออ
อ๋อเขาล็อกเป้าไว้แล้วล็อกเป้าไว้แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเค สิบหกปีสิบหกปีโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเห็นเลยพี่กระล่อนมากไอ้เด๋อ
ฮะ
มาเฮ้ยเคารพกันเป็นมองเวลาจริงพี่กับผมเนี่ย
อ่าอ่าอ่างั้นตรงนี้
อย่าต้องขยับผมเองเลยมาผมไม่ต้องอ่านเลยไอ้โยก conductor ให้หน่อย
มา
สุรพลสมบัติเจริญครับผม
สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวาน
เดี๋ยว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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
อ้าวไม่มีเอ็กโคใช้แอคโยกแทนนะพี่ เอ็กโคไม่มีที่นี่ไม่มีเอ็กโค
อ๋อ
มันเสียบุคลิกผมทำแบบเอ็กโคให้
ให้เสียงมันให้หายมามาไงแบบเอ็กโคอ่ะ
อ๋อ อ๋อพี่เด๋อทำเอ็กโคได้อ๋องั้นอาจารย์สุรพลก็ยืนร้องเฉยๆเลย
ยืนร้องเฉยๆนะ
ยืนร้องอย่างเดียวเลยฮะ
โอเคโอเคโอเค
อ่าขอดนตรีมาฮะ
มา
เดี๋ยวพี่เด๋อไปได้โคให้
หกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น
ผมอยู่ฝั่งโน้น
เฮียอะไรของแม่สิบหกวันรักเอ๋ยจังสันไม่ยั่งยืนมีหวานมีชื่นมีคืนมีขม
รู้เลย
สิบหกปี
เขาไม่ไม่รู้ว่าถนัด
ที่เธอและฉัน ครองความรักกันสุขสันต์ น้ำใจกันมาไม่เคยนึกว่าจะมาระทมกลายเป็นสวรรค์ลม กัน
พัดนอ
สนใจเลย ไปดีเถิดนะที่ขออวยพร เจ้า
โอ้ทุ่มเทมากเลย
สิบหกปีเสียเถิด
มันใช่อย่างนี้เปล่าพี่
นึกว่าหลับฝันชั่วพันเราตื่น
พี่พี่ตัวล่างไม่ได้เปิดครับ
เชี่ยอะไร
ตายไปนานหลงไม่เขาแล้ว
โอ้ยทะลึ่งเลย
โอ้ยไม่นึกว่า
ไม่ไหวเลยเนี่ยหายใจไม่ทันแล้วกูอะ
ได้ได้ได้
โอ้ไอ้แอคข้อหมุนก็ไม่บอกว่าถนัดซ้ายหรือขวา
เฮ้ยเหลือเหลือพี่หม่ำอีกคน
อ่าเดี๋ยวพี่หม่ำอยู่คนนี้เอาเอาเพลงอะไรเพลงอะไร
อีกตัวหนึ่ง เมื่อพี่มัมเลย
ลองสิบหกปี
กูหายใจไม่ทันแล้วเดี๋ยว เชี่ย
ไม่เอานะ
แม่งไอ้เตี้ยแกล้งกู ไอ้เทพมึงไปไหนมาไอ้สัตว์ไม่ต้อง
พี่เทพ เอาเนี่ย
โยกมาให้กู
มีดนตรีแล้วเนี่ยจะจะเพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไรพี่
เอาไอ้นี่ดีกว่าไหมไอ้นี่ดีกว่าไหมรักกล้ามกำแพงที่กำลังมีเรื่องอยู่มึงอะ
พี่เทพ
ที่ทะเลาะกับหลานอยู่อะ
เอาเลย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ขอขอไปเหนื่อยข้างล่างหน่อยนะ
พี่จะไปเหนื่อยข้างล่าง
ใช่ไปเหนื่อยข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยวนี้เหนื่อยข้างบนไม่ได้เจ้ายศเจ้ายาง
ไปแดกข้างล่าง
ครับผมขอบคุณพี่เป็ดเชิญยิ้มกับพี่เด๋อดอกสะเดามากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ โย่ง
ที่
โย่ง
คือก็ต้องขอขอบขอบคุณพี่พี่เด
ถาม ถามพี่ๆก่อนว่าเขาจะมาแบ่งค่าตัวกูเปล่าเนี่ย
เราไม่มีไม่มีค่าตัว เอา
อ่ะ
เอาสนุกสนานกัน
ครับผม
นะงานนี้ก็ต้องออกขอแสดงความยินดี
กับ
นะกับเจ้าภาพ
กับเจ้าภาพแล้วก็ธุรกิจต่างๆฮะพี่เดย์ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
พี่เด พี่พี่เด นะครับครับผม ขอบคุณมากได้ได้ได้เจอท่านท่านมีความเมตตาพี่เดครับสวัสดีครับพี่เดครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นโอ้แค่ดูสีหน้าท่านก็เปล่งความเมตตาให้กับเราน้องๆแล้วนะครับเป็นที่รักใคร่ของพวกเรานะครับขอบคุณทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสนุก
ครับ ครับผม
สนุกสุขใจก็ให้สุขสบายกันทุกคน ไม่เจ็บไม่มีวันจนขอให้ทุกคนสุขสบายดี
ให้เป็นเศรษฐีปีมังกรทองทั้งพี่ทั้งน้องและที่มาคืนนี้จะนึกสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งดีน้องๆพี่ๆทั้งหญิงทั้งชาย
ขอบคุณทุกท่าน ที่มา ให้หันษา และสดใส ให้ร่ำรวยสิวิไลจะคิดสิ่งใดสมดวงหรือดี
ให้เงินเข้ามากองให้ทองเข้ามากายให้ร่ำรวยหลายไปทุกปีทุกปี
ขอให้ท่านนั้นเป็นมหาเศรษฐีพบแต่ความมั่งมี โชคดีตลอดไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับฮะ จ้ะ